ปลูกเลี้ยงงัวจั่งซั่นละงัวเนาะก็เลยขึ้นดอกปลูกซื่อๆนี่ล่ะสองสามปีก็อ้วนดีเลยล่ะ
ปลูกสองไร่วันนี้วัวจักตัวพ่อ
เจ็ดตัวเด้อ
แพงโกลาทั้งหมดเลยบ่สองไร่นี่ปลูกยากบ่พ่อแพงโกลา
ก็บ่ยากเลยก็ปั่นคือเฮาเฮ็ดนานี่แหละก็ว่านก็เหยียบลงซื่อๆนี่ละว่านจังซี่ละลงซี่ละโอ้นี่ยังแต่ออกนำซี่เลย
โอ้ ครับเอาไปยายเลยบ่
ใหญ่
เดี๋ยวพ่อราคาดีบ่พ่อ
อันนี้ขายโลละหกบาท
โลละหกบาท
เนี่ย
โอ้ โอ้สวัสดีครับพี่น้องบางป่าทุกทุกทุกคนครับวันนี้นะครับผมเห็นนะครับพญายเพิ่นกำลังตัดหญ้านะครับอู้ไหนตัดหญ้าให้งัวครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปสัมผัสครับว่าเพิ่นตัดหญ้าให้งัวเพิ่นปลูกหญ้าอีหยังให้งัวครับพี่น้องครับพ่อสวัสดีครับ ว่าเพิ่นบ่ได้ยินครับพี่น้อง ขออยากจะไม่ได้พ่อพ่อสวัสดีครับผมสวัสดีครับอันพอดีว่าอันลูกพานมาเห็นพ่อตัดหญ้า
ครับสวัสดี
อันนี้เขาปลูกหญ้าหยังครับนี่ครับ
เออ แพงโกล่า
หญ้าเพงโกลาบ่ครับ
งาน
โอ้นี่บ่เขาเอิ้นหญ้าเพงโกลา
งาน
อู้อันพ่อว่าให้ฟังเนี่ยหญ้าเป็นหยังเขาก็ต้องปลูกหญ้าเพงโกลาครับ
ปลูกเลี้ยงงัวจั่งซั่นละ
โอ้ เป็นได้พ่อจากที่เขาปลูกหญ้าเพงโกลาเลี้ยงงัวเนี่ยมันดีจังไดครับถึงปลูกเห็นเขาเจ้านิยมปลูกหญ้าเพงโกลา
เขาเจ้านิยมก็ปลูกไว้นำเขาเจ้าไว้ซั่นละ
โอ้ ปลูกไปแล้วก็เจ้าไปซื้อ
งาน
เอาบ่ได้ฮู้เลยว่าเขาปลูกแล้วมันมันเป็นหยังก็ต้องปลูก
เขาเลี้ยงงัวเนาะก็เลยขึ้นดอกปลูกซื่อๆนี่ละ
โอ้คิดจะปลูกซื้อแม่นบ่ครับ
ปลูกเลี้ยงงัวไว้จั่งซั่นละ
เออมันมีโปรตีนบ่พ่อหญ้าเพงโกลา
โอ้ย เขาเจ้าว่ามันมีอยู่แล้วบ่จักเด้อเฮาก็เฮาก็เลี้ยงเนาะ
โอ
ได้ส้องสามปีก็อ้วนดีเลยล่ะ
อ้วนดีอยู่
เออ
พ่อปลูกจักไรอยู่นี่
อยู่ว่าสองไร่ติ
ปลูกสองไร่ โอ้ปลูกสองไร่บัดนี้วัวจักตัวพ่อ
งัวมันอยู่ตะกี้มันก็หลายอยู่เนาะยังอยู่เจ็ดตัวเด้อ
ตอนนี้ยังอยู่เจ็ดตัว
เออ
ปลูกสองไร่
เออ
เป็นบ่พ่อ
แม่น
ปลูกเพชรกุหลาบทั้งหมดเลยบ่สองไร่นี่
แม่น
โอ้เพชรกุหลาบหมดเลย
แม่น
มันปลูกยากบ่พ่อเพชรกุหลาบ
ก็บ่ยากเลยก็เอาอัน ไปอัน ก็ปั่นคือเฮาเฮ็ดนานี่แหละก็ว่านก็เหยียบลงซื่อๆว่าน
โอ้ ดำเลยแม่นบ่
นี่ละว่านจังซี่ละลงซี่ละ
โอ้
พันมัน
โอ้อันนี้คือพันธุ์มันบ่ครับ
แม่น
แล้วพ่อสมมุติเนาะสมมุติว่าอันนี้เป็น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 พื้นที่ที่เฮาสิสิปลูกอันนี้เป็นพื้นที่นา
เออ
เวลาเราปลูกเขาปลูกไหนพ่อ
รถมาปั่นคือเฮ็ดนานี่หน้าตมนี่
ปานนี้นาเนาะ อือ
เฮ็ดหน้าตมนี่ละ
ครับ มันแล้วเขาเจ้าปลูกเขาเจ้าปลูกไหนพ่อมันมีมันมีห่างอยู่บ่
นี่ยังแต่ออกน้ำทีเลย
ครับเอาไปยายเลยบ่
ยาย
เดี๋ยวพ่อไว้ฟังเนี่ยอธิบายให้ฟังคร่าวๆเนี่ยเพื่อเป็นความรู้
ปั้นแล้วก็ย้ายจังซี่ละย้ายจังซี่ละ
ครับเพื่อเป็นความรู้ อ่าสมมติว่านี่เนาะอันนี้เป็นหญ้าอันนี้เป็นหญ้าเพงโกลาแล้วเขาเขาใส่แบบนี้ปลูกได้บ่พ่อ
เออ แม่น
โอ้ปลูกมันนี่เวลาปลูกก็ยายแล้วสิแล้วบ่
ยายเออ
โอ้เขาได้ดำบ่ได้เหยียบบ่
ก็เหยียบลง
โอ้เหยียบลงมันบ่ครับ
เหยียบลงยำลงละ
อืม
ใส่ตมมาละ
ครับผม
ที่ที่ใดมันลงมาได้มันก็เกิดขึ้นเก่าละ
อันนี้ผมสังเกตมันบ่ทันได้ยาวปานใดแต่ว่ามันกินแบบนี้สิพ่อ
แม่น
โอ้ อันนี้ยังน้อยอยู่อันนี้ถือว่าถือว่าผู้ดีแม่นบ่พ่อ
อันนี้หญ้าให้มันกินหญ้า หญ้าพันธุ์เฮาก็ให้มันได้แก่กว่านี้คันหญ้าเฮ็ดปลูกพันธุ์น่ะ
โอ้ โอ้แปลว่าถ้าจะไปปลูกนี่เขาต้องให้มันแก่กว่านี้แม่นบ่
เนี่ย
ให้มันเป็นคอเป็นคอเป็นป้องแม่นบ่
เนี่ย
แต่ว่าอันนี้นี่เป็นหญ้าอ่อน
เออหญ้าก็ปานกลางนั่นละ
อืมหญ้าแก่มันบ่กินแม่นบ่พ่อ
กินกินเบิดละแห้งก็กินหญ้าพันธุ์ก็ละ
เอาคือคือบ่ให้มันแข็งแก่ก่อนซั่นค่อยมันกิน
ก็ตัดไปนะมันหญ้าเฮาหลายงัวเฮาบ่หลายตัวเนาะ
โอ้งัวบ่หลายตัว ป้านงัวบ่หลายตัวเจ็ดตัวแม่นบ่
เออ
งัวเจ็ดตัวบ่หลาย
เนี่ย
แต่ว่าปลูกสองสองงานสองไร่
สองไร่ก็ได้ขายอยู่
นะครับปลูกสองไร่ก็ได้ขายพร้อม
เนี่ย
เอาพ่อขายหญ้าพร้อมสิ
ขายเด้
โอ้
โลละหกบาท
อยู่อยู่ไกลนี่ขายบ่พ่อ
ฮะ
อยู่ไกลนี่คนอยู่ไกลนี่ขายบ่
โอ้ยอยู่ไกลมันบ่พอกระเทือนเขาเจ้า
โอ้บ่กระเทยเขาเจ้า
เอออยู่ขายแต่รอเฮานี่ล่ะ
ยางต่ำจากโลยางต่ำจากโล
ฮะ
ยางต่ำจากโล
ทำแบบไหน
ยางต่ำก็คือว่า จำนวนที่เขาสามารถที่จะรับได้ สมมติว่าพี่น้องเขาอยากได้สมมติว่าเพิ่นจะมาเอาเองเนี่ยสิบโลนี่ได้บ่
โอ้ โอ้ก็ได้หลายมาเป็นร้อยพุ่นละ
ร้อยโลตันหนึงเนาะ พันหนึ่งเนี่ยได้บ่พันโล
พันโลโอ้ยบ่ได้ดอก
โอ้แต่ว่าได้อยู่มาหลักร้อยอยู่
เออร้อยสองร้อยได้อยู่ละ
หาพี่น้องเพิ่นเบิ่งคลิปอยู่เพิ่นอยู่ใกล้หาเพิ่นอยากมาซื้อน้ำ
เออร้อยสองร้อย
เต็มไปออเดอร์เต็มไป
บ่ละ
โอ้
ขายไปเรื่อยก็เลี้ยงงัวไปนำนี่ละ
อืม เลี้ยงงัวก็ได้ขายก็ได้
เนี่ย
ราคาดีบ่พ่อ
ฮะ
ราคาดีบ่แพงกว่าละ
อันไหน อันนี้ขายโลละหกบาท
โลละหกบาท
เนี่ย
โอ้ แต่ว่าโปรตีนมันดีคนนิยมเลี้ยง แม่นบ่พ่อ
เขาวางสั้นแล้วนักวิจัยเขาเขาโอ้จักแล้ว
โอ้โอ้อันนี้นะอันนี้เขาไปเขาก็ไปเรียนรู้มาคือกัน
บ่เลี้ยง งาน
นักวิจัยว่าโปรตีนมันดี
เขาวางสั้นละ
เออมันนี่พ่อเห็นแล้วเป็นยังไงเขาเลี้ยงแล้วพ่อเลี้ยงหญ้าแบบนี้แล้วเป็นยังไง
อ้วน งัวก็อ้วนดีด้วยล่ะ
งัวอ้วนดีเนาะ โอ้จากที่งัวจ่อยเห็นบ่เพิ่มน้ำหนัก ผู้ใดอยากให้งัวเพิ่มน้ำหนักต้องเลี้ยงพงต้องเลี้ยงเพียงโกล่า
จักละเขาเจ้าวาง
วันนี้พ่อ ผมขออนุญาตถามพ่ออีกนิดนึงเนี่ย ระหว่างเนเปีย กับแพงโกล่าอันไหนดีสุด
ห่วย
ตอนที่พ่อเลี้ยงมา
ไม่เปียมันก็ได้ปั้นเนาะ
นี่ปั้น
เออเสียอีกไป มันก็เสียค่าปั้นค่าฟืนค่าไฟไปอีกเด้ค่าน้ำมันไปอีกเด้อันนี้มันบ่ได้นั่นได้เอาไปกินเลย
ครับผม อืม สำหรับคนที่จะสำหรับคนที่จะอยากให้งัวอ้วนงัวสมบูรณ์ต้องเลี้ยงเพชรโกล่าเนาะครับเนาะ นะครับ
ก็น่าดีมันขอเสียมันบ่ได้ปั้น
อืม
ดีแนวนึงเฮ็ด
ก็คือว่ามันไม่ได้ปั้นตอนที่เอาไปงัวกิน
เนี่ย
อันนี้คืออ่า
ตัดแล้วไปเลย
ครับแพงโกล่านี่ปลูกแล้วตัดแล้วให้งัวเลย
เนี่ย
ไม่ต้องมาซอยอีก
พวกนี้เปียเขาเจ้าต้องไป
อืม
บด
อืม แล้วก็วิธีการปลูกก็ไม่ได้ยาก
มัว
ยาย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 แล้วก็เหยียบเลย
เนี่ย
คล้ายๆเห็ดหน้าเขาเนาะครับเนาะ
เหยียบยำ หมอบลงใส่รถแต่มันลงตมแบบใด
โอ้มันนี่พ่อปลูกนี่พ่อได้ใส่ปุ๋ยบ่
ใส่ตัว
ใส่ปุ๋ยติ
กูอยู่เลี้ยงห้องละ
โอ้ใส่จักเทียพ่อ
ใส่มันงามพอมันงามก็เอา
โอ้
เรื่องปุ๋ยต้องได้ใส่
มันนี่พ่อเวลาเขาตัดนี่พ่อเวลาเขาตัดเดินเนี่ยตัดเป็นเดือนแล้วเนี่ย เพราะว่าจากมือมันมันแตกออกมาแล้วเขาสามารถตัดได้ไหม
ห้วย มันก็เป็นเดือนอยู่เด้
นี่ครับรอดตัดนี่คือหนึ่งเดือนแม่นบ่
เนี่ยกันห้องใส่ปุ๋ยหลายก็บ่ถึงละ
โอ้เธอใส่ปุ๋ยดี
เออ
บำรุงดี
ลุงดีมันก็ข้าวเดียว
บ่บ่เกินบ่เกินสิบห้ามื้อแม่นบ่
เออเตียงตั้งรถยี่สิบมือ
ยี่สิบมื้อแม่นบ่เขาว่างอกขึ้นมาไหม
อืม มามาไหม
ถือว่าแตกดีบ่พ่อ
ฮะ
ถือว่าแตกดีบ่
ก็นั่นดิ นี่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 ซุ่มนี่เห็นป่ะนี่
เออโอ้อันนี้คือเขาตัดไปก่อนแล้วแม่นบ่
นั่น นี่อะไร
อันนี้เขาตัดไปจากมือแล้วได้จากมือแล้วเขางอกขึ้นมา
อ๋อมันจะได้เศร้ามือเหรอที่นี่ละเศร้ามือ
อันนี้ที่เศร้ามือ
เออ
โอ้แปลว่าแตกเร็วอยู่
เดี๋ยวปุ๋ยว่าได้ใส่เด้
ปุ๋ยบ่ได้ใส่
ว่าท่านได้ใส่ปุ๋ยอยู่
เอาขนาดว่าใส่ปุ๋ยคืองามแท้
หน้าหน้าฝน
โอ้ วันนี้พ่ออัน ข้อเสียของอันผักอ่าข้อเสียของหญ้าแพงโกลาเนี่ยถ้าแม่นฤดูกาลใดที่ว่า งอกช้าครับ
มันก็ มันงอกตลอดนะ
แม่นบ่หน้าฝนหน้าหนาวหน้าแล้ง
หน้าแล้งมันก็ต้องมีน้ำใส่
บ่บ่ได้มีหยังแม่นบ่ โอ้
หน้าแล้งก็ต้องมีน้ำใส่ทั้งดี
ครับผมเปิดน้ำใส่เลย
แต่ แม่น เปิดน้ำใส่คือยังไง
เอามันก็ดีกว่าเฮ็ดนาหน้าหมดนี่ล่ะเนาะ
อ๋อคนมีผู้มาซื้อให้มันก็ดีกว่าเห็นหน้า
แต่ว่าตอนแต่ว่าเฮาเฮ็ดนี่มันมีลูกค้าดีอยู่แม่นบ่
มันก็ห่วยปีกายมันบ่ทันแล้ว
โอ้ก็แปลว่าโอ้ยถ้าบอกจังซี่นี่ถ้าว่าถ้ามันบอกคำว่าบ่ทันนี่
ปีนี้
ก็แปลว่ามันก็ดีกว่าเฮ็ดนาอยู่
ปีกายมันบ่มีหญ้าให้เพิ่นแล้ว
โอ้
ปีนี้มันงัวลงคนก็บ่ค่อยนิยมหลายปานใดดอกคันงัวลงคันงัวคันงัวขึ้นมันจังได้ขายดีหยังก็ได้
โอ้ บัดนี้พอตัดให้มันเวลาไหนเนี่ยให้มันจักเที่ยหญ้า
เช้าแลง
เช้าแลงเลยติ
แม่น
อ๋อเฉพาะมันอ้วนเนาะ ให้มันกินสุกแลงสุกเช้าเว้ย
เช้าแลงรถซาเล้งละ
ซาเล้งหนึ่งแม่นบ่
เออเช้าอีกก็เล้งนึง
เช้าก็เล้งหนึ่ง แลงก็เล้งหนึ่ง
แม่น
พ่ออยู่มันว่ารอบรอบรอบเดือนนี่
พ่อก็ปล่อยมาเลี้ยง
โอ
ป้ล่อยปล่อยออกมาจากคอกอยู่เดี๋ยวออกมาเลย
โอ้ปล่อยมาจากคอกอยู่แต่ว่าบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นมากินหญ้านี่
แม่น
กินเป็นหญ้าอื่นแม่นบ่ครับ
อื่นก็ให้กินไปนำ
อืม
ปะปลายไป ที่จริงมันก็ถ่ายกินแต่หญ้านี่ละมันก็ออกมาย่างไปซั่นละ
ครับผม โอ้ยหาพี่น้องเพิ่นสนใจเนาะนะครับนี่ล่ะไอ้แปลงหญ้าเพิ่นอยู่บ้านอิหยังพ่อบอกเพิ่นเนี่ย
คุณทำใส่
บ้านกุน้ำใส นะครับทางเขาบ้านกุน้ำใสเนาะนะครับหรือว่าผู้ใดว่าทางจากกุน้ำใสก็ทางไปบ้านโนนอุดม นะครับพ่อหยังครับซื้อหยังครับพ่อ
ไปออด
พ่อออดเนาะ นะครับพ่อออดนะครับผู้ใดอยากได้หญ้าก็ถามเลยนะครับฟาร์มงัวพ่อออดอยู่ไสนะครับเพิ่นปลูกหญ้าแพงโกล่าอยู่หม้องใดถามเลยนะครับ นี่ละเพิ่นปลูกบ่หลายดอกปลูกสองไร่แม่นบ่พ่อ
แม่น
ปลูกสองไร่บ่แม่นว่าพ่อกินดอกพ่อขายเลยแหละนะครับ แต่ว่าจำกัดคือประมาณร้อยโลได้อยู่แม่นบ่พ่อ
เออได้อยู่ร้อยสองร้อยได้อยู่ละ
นะครับร้อยสองร้อยได้อยู่นะครับผู้ที่อยากได้ไปใส่อยากได้อยากได้ไปปลูก
เดี๋ยวมั่ว
ก็มาติดต่อเพิ่นได้เนาะครับเนาะ โอ้ถือว่าสุดยอดเลยเนาะพ่อเนาะหญ้า แพงโกลาเฮานี่ ให้งัวกินซุมื้อนะครับจนอ้วนพุ่นแหล้วเนาะมันบ่พ่อ
เนี่ย
นะครับโปรตีนสูง นะครับผู้ใดอยากได้ไปแบ่งปันอยากได้ไปปลูกก็ติดต่อเพิ่นได้พ่อมีเบอร์โทรบ่
ห่วย
จำเบอร์โทรเจ้าของได้บ่น้อยบาทนี่เนาะ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
เจ็ดศูนย์เจ็ด
เจ็ดศูนย์เจ็ด
ห้าเจ็ดศูนย์เจ็ด
ห้าเจ็ดศูนย์เจ็ด
สามสองศูนย์
สามสองศูนย์พอออดบ้านกุดน้ำใสครับ นี่ล่ะเพิ่นมาตัดซื้อมือครับเห็นขี่รถผ่านซื้อมือก็เห็นเพิ่นตัดจังซี่ให้งัวซื้อมือนะครับโอ้ขยันเนาะพ่อเนาะนะครับ
เออมันได้เลี้ยงมันต้องเฮ็ดตัว
มันได้เลี้ยงแล้วก็ต้องเฮ็ดเนาะนะครับหญ้าก็งาม อันนี้คือใส่ปุ๋ยยูเรีย
ปุ๋ยยูเรีย
ปุ๋ยสูตรเสมอสิพ่อ
ปุ๋ย ก็ยูเรียเฮาธรรมดานี่ละอัน นี้หยังล่ะ
สิบห้าสิบห้าบ่
บ่ ปุ๋ยยูเรีย
ปุ๋ยสูตรเสมอบ่
ปลากระต่ายนี่ละ
ตากระต่าย บอกสูตรได้พ่อ
นี่หยังล่ะ โอ้ยกับปุ๋ยยูเรียเขาจะหูจักกันหรอ
เออปุ๋ยยูเรียมันมีหลายยี่ห้อเด้
ปุ๋ยยูเรีย ปลากระต่ายนี่ละ
เออตากระต่าย นะครับสีใดสีใดสีฟ้าบ่
นี่หยัง สีเขียวๆน่ะ
สีเขียวเขียว เอาไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อปุ๋ยตากระต่ายสูตรสีเขียวเขียว นะครับไร่หนึ่งใส่หลายบ่พ่อไร่หนึ่ง
ปุ๋ยยูเรียฮะ
ไร่หนึ่งใส่หลายบ่ไร่หนึ่ง
ก็บ่หลายเด้ล่ะ
ใส่บ่หลายใส่สอบหนึ่งติ ถึงสอบบ่
อันนี้ รอบแล้วคู่สีนี่นี่นี่
โอ้รอบละกู้สีนะครับรอบละกู้สี
อันนี้ก็ที่สองคู่สีเท่านั้น
เออคู่สีหนึ่งก็ถือว่ามัน
หลาย
ห้าโลบ่
หลายกว่านั้นเหมือนกันเนาะหลายอยู่ดิ
หลายกว่านั้นประมาณสิบโล
นะ
นะครับคู่สี
อ๋อมันจะบ่
คู่ถังสีเขานี่แมันบ่พ่อ
หาโลได้บ่
คู่ถังสีใหญ่เขานี่แมันบ่
โอ้ ทั้งสีไงเฮานี่ละได้บ่มันต้องได้เด้ล่ะ
นะครับ ต่อไรแมันบ่
ฮะ
ต่อไรหนึ่งแมันบ่
ไล่ตัวนี่ไล่ได้ดอกอย่างนั้นบ่
อืม บ่ดีพ่อพ่อก็ตัดจังซี่แล้วนี่เขาได้เปิดน้ำใส่บ่
หญ้าฝนบ่ได้เกี่ยวดอก
โอ้หน้าฝนนี่บ่ต้องเปิดเด้
นี่
แต่ว่าถ้าเป็นหน้าแล้งเนี่ยเปิดบ่
หน้าแล้ง หน้าแล้งก็ต้องใส่แล้ว
โอ้ใส่ใส่พ่อมันมันจืดแมันบ่
เออเฮาเบิ่งใส่ให้มันซุ่ม
โอ้
แต่ขึ้นก็ใส่ปุ๋ยก็ตึบขึ้นก็ได้ตัดทั้งเด้
ครับผมครับครับอ่ะนะครับพี่น้องผู้ใดสนใจสามารถได้พี่น้องเด้อนี่แหละยาเพิ่งกุลานะครับมีแค่สองไร่นะปลูกทั้งปลูกกินปลูกขายได้ ครับผู้ใดสนใจก็มาได้นะครับเนาะ ขอบคุณพ่ออะไรครับผม ครับขอบคุณครับผม